กำลังหาปุ่ม ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะ ที่ช่อง Only Half ค่ะก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนให้ทุกคนนะคะ เล่นเพลงขอให้ความเสียใจฉันหายไปกับฝนนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเอิมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ แล้วก็ไม่เคยเล่นคอร์ดทาบเลย เพลงนี้อาจจะไม่ค่อย recommend เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีคอร์ดทาบโผล่มานิดนึงนะคะ โผล่มาคอร์ดหนึ่งเนาะ ก็ถ้าใครอยากลองหัดเล่นคอร์ดทาบนะคะ เพลงนี้ก็แอบแนะนำนะคะ ก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยแพรจะมาสอนเป็นแบบ pattern จุใจกันเลยนะคะ ก็หลักๆจะเป็น pattern ของการเกานั่นเองเนาะ โอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเพลงนี้นะคะไม่ว่าคนไหนเนี่ยที่เล่นคีย์ปกติเนาะไม่ต้องหนีบ capo เลยนะคะ แพรก็จะไม่หนีบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตั้งสายเป็นคีย์ปกตินะคะ หรือว่าคีย์ E เนาะหลักๆนะคะเพลงนี้เนี่ยแพรจะสอนออกเป็นทั้งหมดสี่ pattern ด้วยกันนะคะ ซึ่งสอง pattern แรกเนี่ยจะเป็น pattern ของการเกา pattern ที่สามเนี่ยจะเป็น pattern ของการเกาแบบดึงนะคะ แล้วก็ pattern สุดท้ายเนี่ยเป็น pattern ของการตีคอร์ดนะคะ ก็บอกเลยว่าสอนแบบจุใจสุดๆนะคะ โอเค ก็มาเริ่มที่ pattern แรกกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็วเนาะ pattern แรกเป็น pattern ที่ง่ายที่สุดนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองฝึกเล่นแบบมือใหม่หัดเล่นเนาะ แล้วก็อยากเล่น pattern การเกาเนาะ pattern นี้จะง่ายที่สุดนะคะสำหรับที่แพรสอนมาเนาะ แล้วก็เป็น pattern ที่สามารถนำไปเล่นได้ทั้งเพลงนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ เมื่อเสียงของฝนซาไป น้ำตาข้างในนั้นคงเปียกปอนหัวใจ คงมีแค่เราที่กอดตัวเราเอาไว้ คร่าวๆ pattern แรกก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ อ่ะ มันก็คือแค่นี้เลยนะคะ มันก็คือแค่ เบส สาม สอง หนึ่ง แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการเล่น pattern นี้ ซึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวจะขึ้นวิธีการดึงสายทางด้านบนเลยนะคะ ว่าสายเบสเนาะให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ถัดไปจะเป็นสายสาม สายสอง แล้วก็สายหนึ่ง ตามที่ชี้ทางด้านบนเลยค่ะ ก็คร่าวๆ pattern แรกจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนเล่นสักท่อนละกัน เพื่อนๆจะได้เข้าใจ pattern นี้มากขึ้นนะคะ ว่าเล่นประมาณไหนเนาะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ คร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern แรกค่ะ ไปที่ pattern ที่สองกันเลยค่ะ pattern ที่สองก็จะมีความเกาที่ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งแพรจะชอบใช้เล่นในท่อนความเหงายังแข็งในใจนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ ความเหงายังแข็ง ในใจ จะไม่ฝันไปแต่ความเศร้าไม่เคยจา แต่กลิ่นของเธอที่ยังคงหอมแต่อ้างว้างหัวใจเปราะบางจะหวั่นไหนก็ไม่สมหวัง คร่าวๆนะคะ pattern สองจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ อ่ะ มันก็คือจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็คือ เบสสาม สอง หนึ่ง สอง ดึง สาม อ่ะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ที่สองนั่นเอง มันก็คือเป็น pattern หนึ่งที่ต่อยอดขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อให้เสียงที่เต็มขึ้นเนาะ ซึ่งเดี๋ยวขึ้นวิธีการดึงสายให้ทางด้านบนเหมือนเดิมเลยค่ะว่าสายเบสเราให้เพื่อนนะคะ ดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ถัดไปจะเป็นสายสาม สายสอง แล้วก็สายหนึ่ง แล้วก็ดึงวงเล็บหนึ่ง and สองนะคะ ก็คือให้เพื่อนเนี่ยดึงทั้งหมดสองสายเนาะ ก็จะเป็นสายหนึ่งกับสายสองนะคะ ให้ดึงพร้อมกันทั้งหมดสองสายเลยค่ะ อ่ะ คร่าวๆจะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern สอง เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะ เฉพาะใช้ pattern สองอย่างเดียวเนาะในท่อนหนึ่งนะคะ เฉพาะคอร์ดเนาะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะว่ามันเล่นประมาณไหนเนาะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ที่สองค่ะ ไปที่ pattern ที่สามเลย pattern ที่สามก็จะมีความเสียงเต็มมากขึ้นอีกนะคะ เพราะว่า pattern นี้เนี่ยหลักจะเป็น pattern ของการเกาเหมือนกัน แต่จะใช้เป็น pattern ของการดึงที่เยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูในท่อนแม้ให้ใจแค่ไหนเลยละกันเนาะว่าประมาณไหนนะคะ แม้ให้ใจแค่ไหนเขาคงไม่ยอมให้หัวใจของเขา คร่าวๆนะคะ pattern ที่สามจะประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันอาจจะยากนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ วิธีการเล่น pattern นี้นะคะก็คือ อ่ะ มันก็คือ ดึง สาม ดึง สาม ดึง สาม อ่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ ซึ่งเหมือนเดิมเนาะ จะขึ้นสายทางด้านบนเลยนะคะ ว่าดึงวงเล็บสี่เนาะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมดสี่สายนะคะ ก็จะมีสายเบสนะคะ แล้วก็สามสายล่างเนาะ ให้ดึงพร้อมกันทั้งหมดสี่สายเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นสายสาม เดี๋ยวชี้ให้ทางด้านบนเลยค่ะ แล้วก็ดึงวงเล็บหนึ่งอันสองนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ให้เพื่อนๆดึงทั้งหมดสองสายนะคะ จะเป็นสายหนึ่งกับสายสอง ให้ดึงพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับวิธีการดึงสายของ pattern ที่สามนั่นเอง เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะ เฉพาะคอร์ดอย่างเดียวเนาะ โดยใช้ pattern ที่สามนั่นเองค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ที่สามนั่นเองค่ะ ไปที่ pattern สุดท้ายนะคะ หรือเป็น pattern ของการตีคอร์ดนั่นเองเนาะซึ่ง pattern ตีคอร์ดเนี่ยแพรจะใช้เล่นเฉพาะท่อนคอรัสนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะขอกอดความสว่าง บ้างได้ไหม ต้องโอบกอดความเหงาอีกนานแค่ไหน ทำไมความผิดหวังมันจะต้องและช้า เสมอไป แกล้งทำเป็นเข้มแข็งต่อไม่ไหว คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ของการตีคอร์ดเนาะซึ่งวิธีการเล่น pattern ตีคอร์ดนะคะก็คือ อ่ะมันจะประมาณนี้นะคะมันก็คือ ลงขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้น อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ของการตีคอร์ดเนาะโอเคเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นเฉพาะ pattern ของการตีคอร์ดอย่างเดียวนะคะเล่นเฉพาะคอร์ดเนาะหนึ่งสองสาม อืม ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ของวิธีการตีคอร์ดค่ะ โอเคก็เดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนเล่นเนาะตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจบท่อนฮุกนะโดยใช้สี่ pattern ที่แพรสอนไปนะคะซึ่งก็เยอะพอสมควรนะคะหากถ้าว่าคนไหนนะคะอยากเล่นตามแพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถดูวิธีการเล่นทางด้านนี้นะคะแล้วก็คอร์ดจะขึ้นให้ทางด้านบนนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่อยากเล่น pattern ใด pattern หนึ่งทั้งเพลงนะคะแพร recommend ไป pattern หนึ่งหรือว่า pattern สองนะคะที่สามารถเล่นได้ทั้งเพลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุก pattern ที่แพรเอามาใช้เนี่ยมันสามารถเล่นได้ทั้งเพลงเหมือนกันนะคะแต่ pattern สาม pattern สี่มันอาจจะยากนิดนึงเนาะในการเอามาแบบเล่นทั้งเพลงนะคะถ้าคนไหนนะคะตามแพรไม่ทันเนาะอย่าลืมกด speed ได้เลยค่ะไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะคะส่วนคอร์ดเพลงเนี่ยแพรใส่ไว้ให้แล้วนะคะทั้ง Instagram กับทาง Facebook สามารถไปเปิดดูได้เลยค่ะ โอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะหนึ่งสอง เมื่อเสียงของฝนซาไป น้ำตาข้างในนั้นคงเปียกปอนหัวใจ คงมีแค่เราที่กอดตัวเรา ไว้ ปลอบหัวใจว่าต่อไป จะไม่ผิดหวัง ความเหงายังแข็ง ในใจ จะไม่ฝันไปแต่ความเศร้าไม่ เคยจางแต่กลิ่นของเธอที่ยังคงหอมแต่อ้างว้างหัวใจเปราะบางจะหวั่นไหว ก็ไม่สมหวัง แม้ให้ใจแค่ไหนก็คงไม่ยอมให้หัวใจ ของเขา ต้องกอดกับความเหงาหัวใจที่เหี่ยวเฉาทุกฤดูกาล ขอกอดความสมหวังบ้างได้ไหม ต้องโอบกอดความเหงาอีกนานแค่ไหน ทำไมความผิดหวังมันจะต้องเหลือฉันเสมอไป แกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ต่อไม่ไหว ที่เห็นเวลายิ้มจริงๆร้องไห้ ขอให้ฝนบนฟ้าช่วยนำลมพัดพา ความเสียใจ ของฉันไปกับฝน คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงขอให้ความเสียใจหายไปกับฝนนะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นนี้แพรไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย